Comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่โบ้ไชยาหลังจากที่ห่างหายกันมานาน คืนนี้จะเอาพระปิดตาพิมพ์หายากของวัดศิลขันธารามนะครับ จังหวัดอ่างทองเอามาให้ได้ดูได้ชมกัน องค์นี้ผมเพิ่งปิดมาหมาดๆผมมีความมั่นใจว่า เผลอๆเนี่ยจะทันเจ้าคุณนอปลุกเสก แต่ถึงว่าไม่ทันเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีผงเก่าเจ้าคุณนอเป็นมวลสารในการสร้างพระรุ่นนี้บ้างล่ะครับ อย่างแรกเลยที่ ต้องให้ดูกันเนี่ยคือพระรุ่นเนี้ย จะมีสะดือนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยตำแหน่งเนี่ยจะไม่เรียบ หมายถึงว่าหัวเข่าก็จะตั้งขึ้นทั้งสองฝั่ง และที่สำคัญองค์นี้ยังมีการ เอาทองคำเปลวเนี่ยนะครับใส่ในบล็อกก่อนที่จะทำพระด้วย อาจจะเป็นพิมพ์กรรมการ ทีนี้ถามว่าอะไรที่เป็นเรื่องแปลก ถ้าจะดูเรื่องแปลกก็ต้องดูด้านหลังขององค์พระนะครับ จะมีสคศาลาขอไข่แล้วก็คำว่าโสพล น่าจะเป็นท่านเจ้าอาวาสของวัดศิลขันธารามเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้น เดี๋ยวเราจะแยกไปดูหน้าแล้วก็ดูหลังให้ชัดขึ้นนะครับ สำหรับด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์มาตรฐานทั่วไป มีหลายพิมพ์ครับ ที่เป็นพระในลักษณะนี้ แต่ว่าจะแตกต่างกันอยู่เฉพาะที่ด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยจะคล้ายกันหมด เพียงแต่ว่าองค์นี้จะมีลักษณะพิเศษ คือว่าจะมีทองคำเปลวอย่างที่ผมย้ำเขาไว้ แล้วก็ ผมเข้าใจว่าเป็นทองคำในบล็อกแน่นอนครับ เพราะว่ามีการแตกจากการกดในเนื้อ จะมีความแตกต่าง จากทองคำเปลวที่เอามาปิดหลังจากที่ปั๊มพระเสร็จแล้วนะ เราต้องแยกให้ออกครับ เพราะว่าถ้าเป็นการปั๊มพระเสร็จแล้วเอาทองคำเปลวมาแปะ ทองคำเปลวจะไม่มีรอยแตกอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ทองคำเปลวจะเป็นแผ่น แล้วก็จะปิดพระได้สนิทสวยกว่านี้ แต่การเอาทองคำเปลวมาใส่ในบล็อกแล้วปั๊มเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องย้ำให้ดูคือขอบพระนะครับ จะมีหลายชั้นมาก คราวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันสำหรับด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยันคล้ายๆยันน้ำเต้าของเจ้าคุณนอ เราจะไม่พูดถึงอักขระ เลขยันนะครับ ที่เป็นภาษาขอมหรืออะไร ให้ดูภาษาไทยบรรทัดล่างสุดเนี่ย ขอ สคศาลาขอไข่ ย่อมาจากศิลขันธารามนะครับ แล้วก็ท่านเจ้าคุณโสพลเนี่ยเป็นผู้สร้าง อันนี้แน่นอนประวัติชัดเจนครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ต้องย้ำคือว่า พิมพ์นี้หายากนะ หายากกว่าพิมพ์ที่ด้านหลังเป็นพระปิดตา แล้วก็เป็นหลังยันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนได้เจอก็ อย่าปล่อยให้รอดนะครับ เก็บผมปิดมาจากเว็บจีพระราคา 200 บาทรวมค่าส่ง จัดว่าถูกมากเพื่อนๆสำหรับใครที่นับถือเจ้าคุณนอเจอก็อย่าพลาดนะครับ เรียกได้ว่าผมเก็บพระมา <laughs> นานมาก มีองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นเองที่ผ่านตามาแล้วเก็บได้ วันนี้ก็ขอลาไปนอนก่อน สวัสดีครับ